คำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมเอเฟซัสบทที่หเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเรียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักและจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเราและประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้า แต่การร่วมประเวณีการโศกโรคทุกอย่างและการละโมบนั้นแม้แต่จะเอ่ยถึงในท่ามกลางพวกท่านก็อย่าเลยจะได้สมกับที่เป็นพวกธรรมิกชนและการพูดลามกการพูดเล่นไม่เป็นเรื่องหรือการพูดหยาบโลนก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่จงขอบพระคุณดีกว่าขอจงรู้ชัดถึงเรื่องนี้ว่า ทุกคนที่ร่วงประเวณีหรือที่ทำการโซโครกหรือที่ละโมบซึ่งก็คือคนนับถือรูปเคารพจะไม่มีมรดกในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่างอย่าให้ใครล่อลวงท่านทั้งหลายด้วยคำพูดที่เลวไหลเพราะสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้พระพิโรธของพระเจ้า จึงมาถึงพวกที่ไม่เชื่อฟังเพราะฉะนั้นอย่ามีส่วนร่วมกับเขาทั้งหลายเพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดําเนินชีวิตอย่างคนของความสว่างเพราะว่าผลของความสว่างคือทุกอย่างที่เป็นความดีความชอบธรรมและความจริงจงค้นดูว่า อะไรเป็นสิ่งที่พอพระไทยองค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่ามีส่วนในกิจการของความมืดที่ไร้ผลแต่จงเปิดเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่าเพราะว่าแม้แต่จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นที่พวกเขาทำอย่างลับๆก็ยังเป็นเรื่องน่าละอายแต่ทุกๆสิ่งที่ได้รับการเปิดเผยโดยความสว่างก็ปรากฏให้เห็น เพราะว่าทุกๆสิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็เป็นความสว่างดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่าคนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้นและจงเป็นขึ้นจากตายแล้วพระคริสต์จะส่องสว่างแก่ท่านเพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญาจงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้ เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้ายเพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าเมาเล่าอาังุนซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุกดีเพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงและสะดุกดีจากใจของพวกท่าน ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าจงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราบรรดาภรรยาและสามีจงยอมเชื่อฟังกันและกันเนื่องด้วยความยำเกรงพระคริสต์ส่วนภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีของตนเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์โดยพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดคิตจักรยอมเชื่อฟังพระคริสต์อย่างไรภรรยาก็ควรยอมเชื่อฟังสามีทุกประการอย่างนั้นส่วนสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคิตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคิตจักร เพื่อจะทำให้คิดจักรบริสุทธิ์โดยการชำระด้วยน้ำและพระวจนะเพื่อพระองค์จะได้คิดจักรที่มีศักดิ์ศรีไม่มีดังพลอยริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในทํานองเดียวกันสามีต้องรักภรรยาของตนเหมือนรักร่างกายของตัวเองคนที่รักภรรยาของตัวเองก็รักตัวเองด้วย เพราะว่าไม่มีใครเกลียดชังกายของตนเองมีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนที่พระคริสต์ทรงทำแก่คิดจักเพราะว่าเราเป็นอวัยวะของพระกายของพระองค์เพราะเหตุนี้เองผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันกับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันความล้ำลึกในเรื่องนี้สำคัญและข้าพเจ้าเข้าใจว่า หมายถึงพระคริสต์และคิดตจักรอย่างไรก็ดีพวกท่านแต่ละคนจงรักภรรยาของตนเหมือนรักตัวเองและภรรยาก็จงยำเกรงสามี